กองทุนฟื้นฟูและ
พลิกฟื้นคืนชีวิต
เกษตรกร บรรเทาทุกข์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับรายการพลิกฟื้นคืนชีวิตค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของพี่น้องเกษตรกร ที่ได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการจัดการหนี้สิน ฟื้นฟูอาชีพ และพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่เป็นสุข สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ตลอดระยะเวลากว่า 4 เดือนที่ผ่านมา เราพาคุณผู้ชมไปทุกภาคของประเทศ เพื่อไปพบกับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับการช่วยเหลือจากทางสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมารายการพลิกฟื้นคืนชีวิตได้พาคุณผู้ชมเดินทางล่องเหนือจรดใต้เพื่อไปพบกับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรโดยเราเริ่มต้นเดินทางไปที่ภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรีพี่น้องเกษตรกรที่นี่เขาประสบปัญหาในการเลี้ยงกุ้งกุลาดำจนมีหนี้สินล้นพ้นตัวแต่ปัจจุบันพี่น้องเหล่านี้สามารถปลดหนี้ของพวกเขาได้แล้วค่ะ หรือภาคกลางเราก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดสระบุรีจังหวัดอยุธยาและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทั้ง3จังหวัดมีปัญหาที่แตกต่างกันแต่ก็ได้รับการฟื้นฟูอาชีพพร้อมทั้งได้การจัดการหนี้ไปเรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะเราเดินทางไปยังทางภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นจังหวัดน่านแพร่เชียงใหม่เชียงรายพิจิตรพิษณุโลกนครสวรรค์ซึ่งแต่ละพื้นที่นั้นระยะทางทั้งไกลและการเดินก็ยากลำบากหรือแม้กระทั่งชนกลุ่มน้อยก็ยังได้รับความช่วยเหลือไม่แตกต่างจากคนไทยทั่วไปเลยทีเดียวค่ะภาคอีสานที่เราได้เดินทางไปก็มีจังหวัดมหาสารคามกาฬสินธุ์ขอนแก่นร้อยเอ็ดสกลนครและจังหวัดบุรีรัมย์ทำให้เราเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรมากมายหรือแม้แต่ทางภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดภูเก็ตระนองนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยะลาปัตตานีและนราธิวาสความช่วยเหลือของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรยังเดินทางไปไม่หยุดยั้งค่ะ ซึ่งในแต่ละพื้นที่ถึงแม้ว่าจะประสบปัญหาที่แตกต่างกันออกไปตามสภาพความเป็นอยู่ตามสภาพของพื้นที่ก็ตามแต่สิ่งที่เราทุกคนได้เห็นเหมือนกันก็คือทุกที่ได้รับความช่วยเหลือจากสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรอยู่เสมอและได้รับอย่างต่อเนื่องตลอดมาค่ะ
ความช่วยเหลือของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรมีอยู่หลายด้านด้วยกันค่ะ แต่ภารกิจหลักๆมีอยู่ 2 ด้าน นั่นก็คือในเรื่องของการจัดการหนี้สินและการฟื้นฟูพัฒนาอาชีพ มีเกษตรกรหลายคนหลายจังหวัดที่ได้รับความช่วยเหลือนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของด้านการจัดการหนี้สินกันว่าพวกเขาได้รับความช่วยเหลืออย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
พอกองทุนช่วยปั๊บก็มีกำลังใจสู้ทุกคนอ่ะ เพราะว่ายังไงอ่ะ คือ กองทุนเขาช่วยหนี้ก็เหลือครึ่ง ดอกก็ตัดทิ้ง แล้วเขาช่วยถึงขนาดนี้ทีนี้ก็มีกำลังใจทำใช้หนี้กันต่ออีกคนมันเหลือเท่านี้แล้วคนกำลังใจก็เยอะอะ
อันนี้ไม่รู้จะพูดอย่างไรถ้าพูดว่าเสียใจก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ มันดีใจก็มันเหลือพันนาแล้ว พันนาไม่ถูกแล้ว
ดีใจมากๆเลยเกษตรกรของผมในแถวย่านบ้านนี้จะได้รู้ว่ากองทุนนี่เขาช่วยเหลือจริงๆ ครับไม่ได้พูดเล่นไม่ใช่พูดลอยๆบางคนก็ท้าทายผมบอกเงินฟื้นฟูเนี่ยถ้าได้จริงแล้วก็ ให้เหยียบหน้าเลยไม่มีแล้วแต่มีครับผมได้มาแล้วได้กับตัวผมแล้วครับ
กองทุนเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ดีมากค่ะดีขึ้นเรื่อยๆ ถึงปีเราก็มีใช้หนี้เขาค่ะ
ก็มีกำลังใจแล้วก็กำลังใจคือว่ากองทุนก็ช่วย
รู้สึกดีใจจ้ะภูมิใจมากเลยค่ะที่เราทำได้ภูมิใจที่เราใช้หนี้หมดที่เราทำได้ทุกวันนี้เราทำได้นะภูมิใจเลยค่ะ
ดีค่ะดีมากเลย ถ้าไม่มีกองทุนก็คงจะไม่มีชีวิตมาขนาดนี้
ถ้าไม่มีกองทุนก็ยังเป็นหนี้เขาจ้ะ พอดีกองทุนเข้ามาก็ช่วยชุบชีวิตให้ฟื้นขึ้นมาใหม่
กองทุนมีอยู่จริงเยี่ยมจริงๆครับ
กองทุนฟื้นฟูมีจริงเยี่ยมจริงๆจ้า กองทุนฟื้นฟูมีอยู่จริงกองทุนเยี่ยมจ้า
กองทุนมีจริงครับเยี่ยม
พลิกฟื้นคืนชีวิตค่ะ
รายการพลิกฟื้นคืนชีวิต
พลิกฟื้นคืนชีวิต
ความเดือดร้อนผ่อนน้อยผ่อนนานช่วยชาวบ้านฝันดี
พลิกฟื้นคืนชีวิต พลิกฟื้นคืนชีวิต
ในเมื่อเรื่องการจัดการหนี้สินถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากของเหล่าพี่น้องเกษตรกร ดังนั้นวันนี้ค่ะ เราจึงพาคุณผู้ชมมาพบกับประธานกรรมการจัดการหนี้ของเกษตรกร ซึ่งเพิ่งมีการประชุมและคัดเลือกไปเมื่อกันยายนที่ผ่านมานี่เอง นั่นก็คือคุณสุภาพโคชนุชค่ะ
เรื่องของการจัดการหนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรค่ะ และเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะ ได้มีการประชุมและคัดเลือก ประธานและคณะกรรมการด้านการจัดการหนี้ขึ้น เพื่อเข้ามาดำเนินการด้านหนี้สินของพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ ตำแหน่งต่างๆเหล่านี้ได้มาจากคณะกรรมการได้ประชุมและคัดเลือกกันขึ้นมาเอง เพื่อประโยชน์สูงสุดของเหล่าพี่น้องเกษตรกร โดยคุณสุภาพคชนูตได้รับเลือกให้เป็นประธานกรรมการจัดการหนี้ของเกษตรกรค่ะ
เกษตรกรที่เคยนอนฝันร้ายว่าที่นาที่ไร่จะ
คือไล่เรียงว่าก่อนหน้าเนี่ยผมก็เป็นเกษตรกรนะครับก็มีอาชีพทางภาคใต้อาชีพหลักก็คือปาล์มยางนะครับก็สองส่วน ในเรื่องของ เราได้เห็นสภาพของพี่น้องเกษตรกรที่ประกอบอาชีพทั้งปาล์มก็ดียางก็ดีเราก็ได้สัมผัสชีวิตนั้นมา นานพอสมควรนะครับนี่ก็ต้องเรียนนะและก็ก่อนหน้าเนี่ยผมก็เคยเป็นผู้แทนเกษตรกรมา2สมัยแล้วนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยนะก็เคยทำหน้าที่ประธานคณะกรรมการจัดการหนี้ของกองทุนฟื้นฟูนี่แหละครับแล้วก็เว้นวรรคมา 2 ปีนะฮะ1 วาระตามพระราชบัญญัติกำหนดไว้นะครับที่ต้องเว้นวรรคนะครับในวันที่ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งเนี่ยก็เสมือนหนึ่งว่าจะได้กลับมา ดูแลและก็แก้ไขปัญหา ซึ่งเมื่อคราวก่อนนู้นนะฮะเมื่อครั้งก่อนนู้นเนี่ยที่ยังทำไม่แล้วเสร็จในหลายเรื่องและปัญหาที่มันถาโถมเข้ามา ในช่วงระยะเวลาที่ไม่มีคณะกรรมการอยู่ก็ประมาณสัก7 เดือนช่วงนี้นี่ก็พอสมควรเลยทีเดียวนะครับก็เลยต้อง เร่งรัดนะครับเรียกประชุมคณะกรรมการก็ต้องเรียนว่า กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนั้นบริหารเป็นองค์คณะฉะนั้น การที่จะมาแก้ไขปัญหาอะไรได้นั้นต้องเอามติของคณะกรรมการ มาเพื่อบริหารให้เกิด มรรคเกิดผลกับพี่น้อง ผมมองว่า หนี้สินของเกษตรกรนั้นเนี่ยนะ ถ้ามองให้ลึกลงไปเนี่ยผมมองว่าตราบเท่าที่ยังมี เกษตรกร เรื่องหนี้สินก็ยังต้องเกิดขึ้นผมเทียบเคียงอยู่เสมอว่า กระบวนการของกองทุนฟื้นฟูเนี่ยก็ไม่ต่างกับโรงพยาบาลตราบใดที่ยังมีผู้คน ทั่วไปอยู่นะครับ พี่น้องเกษตรกรเนี่ยต้องรับทราบอยู่ดีว่ามันเป็นอาชีพที่ค่อนข้างเสี่ยง นะครับแต่ประเทศไทยเรานั้นเนี่ย แม้กระทั่งองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะฮะท่านก็ทรงมีพระราชดำรัสว่าประเทศเรานั้นเป็นประเทศเกษตรนะครับแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยเรามีทั้งองค์ความรู้มีทั้งภูมิปัญญาในเรื่องการเกษตรเนี่ยแต่ท้ายที่สุดเนี่ย เรื่องของภัยธรรมชาติก็ดี นะครับเรื่องของความเปลี่ยนแปลงของภาวะโลกนะครับก็เป็นเหตุเป็นผลที่จะทำให้ ปัญหาภาคการเกษตรเนี่ยอยู่ในความเสี่ยงมากยิ่งขึ้น และก็ การแก้ไขปัญหา ที่สำคัญที่สุดก็คือเกษตรกรต้องไปกู้ยืมเงินไม่ว่าจะเป็นจาก สถาบันการเงินหรือจะเป็น ภาค ประชาชนด้วยกันเองก็สุดแล้วแต่ท้ายที่สุดก็คือเป็นปัญหาและปัญหาเหล่านี้ก็จะกระทบกับ วิถีชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องหลักทรัพย์ค้ำประกันซึ่งเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของพี่น้องเกษตรกรตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่เราต้องรีบเยียวยาและแก้ไขครับคือที่แล้วมาเท่าที่ผมทราบ พี่น้องก็ ขณะนี้เนี่ยก็สามารถที่จะพึ่งกลไกของรัฐได้อยู่ เท่าที่ผมทราบเนี่ยนะครับก็มีอยู่2ส่วนส่วนที่1ก็คือกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรของเรานะครับส่วนที่2ก็คือกชก.ก็คือคณะกรรมการ ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาความยากจนของกระทรวงเกษตรนะครับ ในส่วนนี้ก็ ช่วยแก้ไขปัญหา ให้พี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะต้องการรักษาที่ดินของพี่น้อง ซึ่งเป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพนะครับตรงนี้ก็ เขาก็พยายามที่พึ่งพาอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะพึ่งพาจากแหล่งทุนในพื้นที่นะครับก็อาจจะเป็น โรงสีจะเป็นอะไรพวกนี้นะพอที่จะ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแต่ท้ายที่สุดวงจรนี้ก็ไม่ได้หลุดไปเพียงแต่ว่า แค่บรรเทาเป็นครั้งเป็นคราวเท่านั้นเองนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยก็อยู่ประมาณ 400,000 เศษนะครับก็จำนวน ประมาณ 598,000 กว่าบัญชีนะครับที่นำมาขึ้นทะเบียนไว้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นหนี้สถาบันเกษตรกรนั่นก็คือสหกรณ์ที่ส่วนมากแล้วก็รองลงมาก็เป็นธกส.นะครับแล้วก็สถาบันการเงินอื่นๆพวกธนาคารพาณิชย์ บริษัทบริหารสินทรัพย์ บริษัทโรงงานน้ำตาล นะครับซึ่งเหล่านี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็จะมา เป็นหนี้กันอยู่ก็แยกเป็นสัดส่วนกันอยู่นะครับคราวที่ผมเป็นประธานคณะกรรมการจัดการหนี้ในรอบที่แล้วนะครับเราได้กำหนดแผนและแผนนั้นก็ยังคงใช้อยู่ในปัจจุบันนั่นก็คือการจัดการหนี้ตามความเร่งด่วน เราได้จำแนกแยกหนี้ออกมาเป็น5ลำดับ นะครับลำดับล่างเพื่อนเนี่ยก็คือเป็นหนี้ปกตินะครับพี่น้องที่เป็นหนี้ปกติก็สามารถขึ้นทะเบียนได้ นะครับหลังจากเป็นหนี้ปกติหากพี่น้องเกิดความผิดพลาดขึ้นมาสถานะหนี้ก็ขยับไปเป็นหนี้ทวงถาม คือทางเจ้าหนี้ก็จะมีหนังสือทวงถาม ถึงการผิดนัดนะครับ ขยับไปอีกขั้นหนึ่งก็คือขั้นที่3ก็คือท้ายที่สุดก็จะต้องฟ้องร้อง นะครับก็เมื่อฟ้องร้องคดีขึ้นสู่ศาลแล้วก็ผมใช้คำว่าแทบจะ 100% นะครับคือพี่น้องเกษตรกรก็แพ้คดี นะครับก็สถานะนี้ก็ขยับไปเป็นหนี้บังคับคดี นะครับก็สู่กระบวนการ ขายทอดตลาดทรัพย์ของพี่น้องนะครับต่อจากนั้นไปเนี่ยถ้า พี่น้องไม่สามารถที่จะ ช่วย ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินที่จะไปแก้ไขปัญหาไม่ว่า ของกชก.ก็ดีของกองทุนกฟก.เราก็ดีนะครับ ก็พี่น้องก็จะต้องถูก ขายทอดตลาดไปยังบุคคลที่3หรือเจ้าหนี้ซื้อทรัพย์ไว้เอง นะครับซึ่งเรียกว่าหนี้ NPA ฉะนั้นการลำดับ จัดการหนี้ของเราก็จัดการจาก บนลงมาสู่ล่างก็คือหนี้เร่งด่วนที่สุดก็คือหนี้ NPA แล้วรองลงมาก็คือหนี้ขายทอดตลาดรองลงมาก็คือหนี้ฟ้องร้องแล้วก็หนี้ผิดนัดและก็หนี้ปกติฉะนั้นทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ วงเงินงบประมาณที่ทางรัฐบาลได้อุดหนุนให้เรา เข้ามาดำเนินการแก้ไขปัญหาเยียวยาพี่น้อง ปัจจัยของพี่น้องเกษตรกรเป็นหนี้เนี่ยผมพูดในส่วนของ ภาครัฐเนี่ยนะครับผมก็ต้องกลับมาในส่วนของภาครัฐนะครับซึ่งเป็นภาพใหญ่ภาครัฐควรที่จะ ใช้กลไกของรัฐเนี่ยนะครับ เป็นกันชนให้กับพี่น้องเกษตรกรประการที่หนึ่ง ประการที่สองรัฐต้องใช้กลไกของรัฐหนุนเสริม เกษตรกรทางอ้อม นะครับประการที่สามก็คือรัฐต้องมีการจำกัด เรื่องการนำเข้าซึ่ง ไม่ว่ายาฆ่าแมลงไม่ว่าเรื่องของ ปุ๋ยยาต่างๆนี่นะครับ ให้ จัดระเบียบให้เกิดความสอดคล้องนะครับ หนุนเสริมแรกในเรื่องของ การใช้กลไกของรัฐที่จะหนุนไม่ว่าเป็นเรื่องของ การชลประทาน นะครับที่เป็นภาพรวมการชลประทานก็ดีการแบ่งโซนนิ่งของภาคการเกษตรนะครับอย่าให้เกิดความซ้ำซ้อนกับภาคอุตสาหกรรม นะครับและให้มอง ให้น้อมนำพระราชดำรัสของสมเด็จเจ้าอยู่หัวมาใส่เกล้าใส่กระหม่อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของบอกว่าประเทศเราเป็นประเทศเกษตร นะครับเราอย่ามองเรื่องตัวชี้วัดที่เป็น GDP ในภาพรวมของประเทศมากเกินไป นะครับเน้นเอาความสุขของพี่น้องเกษตรกรมาเป็นตัวชี้วัด นะครับและเราให้เห็นความสำคัญว่า ภาคการเกษตรเนี่ยเป็นผู้ผลิตที่ ต้นทางและเป็นผู้ที่บริโภคขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศนะครับให้มองตรงนี้เนี่ยให้เกิดปฏิสัมพันธ์กันตามหลักของเศรษฐศาสตร์นะครับและผมเชื่อว่าถ้ารัฐได้ใช้กลไกของรัฐเนี่ย และก็มองปัญหาในทุกมิติ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ให้เกิดการสะท้อน ภาพที่แท้จริง ในภาคเกษตรกร ไม่ใช่ให้ คนที่ไม่มีความรู้ความเข้าใจภาคการเกษตรเนี่ยไปสะท้อนปัญหา เสียส่วนใหญ่ นะครับ ผมเข้าใจว่า พี่น้องเกษตรกรคงจะดีขึ้นกว่านี้นะครับผมมองตรงนั้นนะ
คุณผู้ชมคะช่วงหน้าคุณสุภาพโคชนูตยังอยู่กับเราค่ะเพราะว่ายังมีพี่น้องเกษตรกรหลายท่านที่ยังไม่ทราบว่าคณะกรรมการจัดการหนี้ของเกษตรกรนั้นมีหน้าที่อะไรบ้างช่วงหน้าประธานใหม่แกะกล่องจะมาอธิบายให้เราฟังกันค่ะอดใจรอสักครู่เดียว
พลิกฟื้นคืนชีวิต พลิกฟื้นคืนชีวิต
กลับเข้ามาสู่ช่วงนี้ของรายการพลิกฟื้นคืนชีวิตอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมคะช่วงที่แล้วเราได้รู้จักกับประธานกรรมการจัดการหนี้ของเกษตรกรกันไปแล้วใช่ไหมคะช่วงนี้คุณสุภาพยังอยู่กับเราค่ะและจะมาบอกถึงบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการจัดการหนี้ของเกษตรกรว่าพวกเขามีหน้าที่อะไรและทำอย่างไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ
หลังจากที่ช่วงที่แล้วเราได้ทำความรู้จักเบื้องต้นกับประธานกรรมการจัดการหนี้ของเกษตรกร นั่นก็คือคุณสุภาพคชนุชกันไปบ้างแล้วนะคะ คงจะทำให้คุณผู้ชมและพี่น้องเกษตรกรทุกคนได้รู้จักที่มาที่ไปของคุณสุภาพคชนูตพร้อมทั้งได้ฟังวิสัยทัศน์และมุมมองการทำงานบางเรื่องที่น่าสนใจกันไปบ้างแล้ว ช่วงนี้เราจะให้คุณสุภาพคชนูตประธานกรรมการจัดการหนี้ของเกษตรกรมาบอกเล่าให้เราฟังถึงบทบาทและหน้าที่ของคณะกรรมการจัดการหนี้ของเกษตรกรนั้นว่ามีอะไรอย่างไรบ้าง ตอนนี้เราจะไปฟังพร้อมๆกันค่ะ
กับหนี้สิ
ภายใต้พระราชบัญญัติกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเรานั้นเนี่ยนะครับ เรามีเจตนา นะครับอยู่2เรื่อง เรื่องที่1ก็คือต้องการรักษาที่ดินของเกษตรกรไว้เพื่อการประกอบเกษตรกรรม ประการที่2ก็คือต้องการที่จะแก้ไขปัญหาเยียวยา พี่น้องเกษตรกรที่ได้รับการแก้ไขปัญหาหนี้นะครับได้รับการบรรเทาหนี้ไปแล้วเนี่ย ไม่กลับมาเป็นหนี้อีกนะครับ ตามมาตรา 37/8 และมาตรา 37/9 นะครับซึ่งได้บัญญัติไว้อย่างชัดเจนว่าเกษตรกรสมาชิกที่ได้รับการชำระหนี้ทั้งหมดหรือบางส่วนต้องเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู นะครับและเกษตรกร เมื่อได้รับการฟื้นฟูแล้วเนี่ยเกษตรกรจะได้นำเอารายได้ส่วนเหลือนะครับมาชำระหนี้นะครับตามฤดูกาลที่ตนเองเขียนแผนที่เราจะผลิตนั้นๆนะครับก็นั่นหมายความว่าพี่น้องก็จะได้รับการฟื้นฟูตามกฎหมายนะครับเพื่อที่จะพี่น้องได้หลุดพ้น นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมเป็นห่วงเป็นใยที่สุดว่าขณะนี้เนี่ย ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศผู้ผลิต นะครับแล้วเราก็ จำนวนหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้แปรรูปเองเราส่งไปแปรรูปยังต่างประเทศนะครับอีกปี2ปีในเวลาใกล้นี้เนี่ย เรื่องการเปิดเสรีอาเซียนเนี่ย ผมถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของพี่น้องเกษตรกรและวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่า พี่น้องเกษตรกรยังไม่ได้เตรียมตัว จำนวนไม่ใช่น้อยนะครับไม่ได้เตรียมตัวผมเกรงว่าผลกระทบจากการเปิดเสรี นะครับ จะทำให้พี่น้องเกษตรกร กลับมาเป็นหนี้อีกและ รายที่จัดการหนี้ไปแล้วเกรงว่าจะ มาเป็นหนี้ซ้ำและอาจจะมีเกษตรกรรายใหม่ๆนะครับที่ขาดความรู้ความเข้าใจและ ขาด การ จัดการที่ดีนะครับ ทำให้พี่น้องเป็นหนี้ขนาดใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับสิ่งที่กังวลใจที่สุดในวันเวลานี้ก็ อยากจะบอกความกังวลใจเหล่านี้เนี่ยไปถึงท่านผู้ที่รับผิดชอบในเรื่องเหล่านี้นะครับว่า ได้กรุณาได้มองตรงนี้นะครับเป็นหลักเพราะผมเรียนย้ำอยู่เสมอว่าถ้าตราบใด ที่ที่ดิน ที่ประกอบอาชีพการเกษตรซึ่งเป็นที่ดินดำน้ำชุ่มถูกนำไปขายถูกนำไปประกอบอาชีพอย่างอื่น ก็ทำให้ประเทศเราเนี่ยแล้วก็ทั้งโลกเนี่ยอาจเป็นวิกฤตอาหารก็ได้นะครับตรงนี้เป็นเรื่องกังวลใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ได้ฟังแล้วเห็นภาพตัวอย่างพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับความช่วยเหลือไปแล้ว เชื่อได้ว่าพี่น้องเกษตรกรทุกภาคของประเทศ ก็คงจะมีความมั่นใจในสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรไปมากแล้วใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะ พี่น้องเกษตรกรท่านใด ที่เข้าร่วมเป็นสมาชิกในกลุ่มของกองทุนแล้ว ก็สามารถเข้ามาขอความช่วยเหลือ ขอคำปรึกษาได้ทุกวันทุกเวลาเลยค่ะ อย่าลืมนะคะถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่เข้าร่วมเป็นสมาชิกของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ก็สามารถเข้ามาขอความช่วยเหลือคำปรึกษาได้ทุกวันทุกเวลาเลยละค่ะ ส่วนพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกของกองทุน ก็สามารถเข้ามาขอคำปรึกษาได้ที่สำนักงานตามสาขาจังหวัดที่ท่านอยู่ได้เลยค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการพลิกฟื้นคืนชีวิตแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร บรรเทาทุกข์ความเดือดร้อนผ่อนน้อยผ่อนนานช่วยชาวบ้านฝันดี เกษตรกรที่เคยนอนฝันร้ายว่าที่นาที่ไร่จะหายไปกับหนี้สิน ฟังทางนี้หน่อยเจ้าของที่ดินเรามารับ